สาม ตัน แกร่งเพื่อทุกความสำเร็จ Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน พร้อมทุกสถานการณ์
จะมีคันไหนที่พร้อมไปถึงยอดเขา
Ford Ranger ไง ไหวทุกงาน พบข้อเสนอพิเศษผ่อนเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน ในทุกๆงาน คุณต้องแกร่งพอและพร้อมสำหรับทุกเป้าหมาย ผมมั่นใจ Ford Ranger พบข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ Ford Ranger แกร่งอย่างเต็มภาคภูมิ
ยกระดับความแกร่งเหนือทุกคำจำกัดความ ครั้งแรกของรถกระบะออฟโรดความเร็วสูงจาก Ford ส่งพลังด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ใหม่ ให้พลัง สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร Ranger Raptor เกิดมาแกร่ง